เขาติดธงอิตาลีแล้วเขาก็ธงมา
โอ้ ครับสวัสดีครับนี่เดี๋ยวเรามาดู
จากนี่ 2,900นะได้พับอย่างนี้นะ
LA LA นี่นะ
โอ้โห
LA นะ คันนี้บอกราคาเลย 2,900 ใหม่มากใหม่จริงๆนะใหม่มากๆเลย
อันนี้ลูกค้าเขาฝากขาย
พี่ดูดุมที่เขาให้เป็นชิมาโน่เลยนะ
นะฮะ
ไอเขาเรียกอะไรนะ ข้างในเนี่ย
ชิมาโน่ใช่ดุม
ดุมใช่ไหม ดุมนะ
ล้อ
แต่คันนี้ไม่มีเกียร์ นะอันนี้พับได้นะอันนี้พับได้
น่าจะกด
อ๋อกดนี้นี่ พับได้
ได้
นี่นะเอาใหม่นะเผื่อใครไม่รู้นะนี่พับได้ นะฮะ
LA นะ
ตรงนี้ก็พับได้พับลงมาได้ พี่หนุ่มลองรูดๆให้หน่อย
ได้
ได้มันอาจจะหนืดๆอยู่ โอเคไม่เป็นไรตรงนี้พับได้3ท่อนเขาเรียกไงนะ1ท่อน2ท่อนเอ้ย1ท่อน2ท่อนอันนี้เขาเรียก2ท่อนใช่ไหมเป็นวงล้อเท่าไหร่16นิ้ว
16ใช่
16เนาะ16เนาะ
ส่วนใหญ่รถพวกนี้จะ16นิ้ว
แล้วก็อันนี้มันก็จะพับได้อีกท่อนหนึ่งพี่หนงเนี่ยอันนี้มันจะพับได้
ตรงนี้ก็พับได้
พับไปอย่างนี้เหมือนเลย
ก็เหมือน Brompton อ่ะ เหมือนเลย
ต้องบอกเหมือนเลยใช่ไหม
เพียงแต่ว่าอุปกรณ์จะต่างกัน
อืม
อุปกรณ์ต่างๆจะ คือมันแค่คล้ายมากกว่า
อืมอืม
นะแต่ว่าลักษณะการพับเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
ก็อย่างที่บอกแหละ Brompton บางทีตอนนี้เหมือนกับได้ข่าวนะ
ได้
ไม่รู้ที่เขาพูดกันนะที่ผมเคยไปฟังเขามาก็คือเขาหมดอายุลิขสิทธิ์
หมดอายุ
แล้วเขาไม่ได้ต่อพอไม่ได้ต่อปุ๊บยี่ห้อแบรนด์ต่างๆเขาก็สามารถเอามาทำ
อ๋อพูดถึงมันก็มีทั้งแฟร์และไม่แฟร์เหมือนกันนะพูดถึงแล้วการที่ทำให้คนอื่นเนี่ย มาขอไปพัฒนาได้เนี่ยมันจะมีการพัฒนาขึ้นไปอีก
ใช่แต่ส่วนเขาก็ยังทำนะส่วนเขายังทำและคนที่เป็นสาย
ใช่ไหม อ๋อ
Brompton เขาก็ยังเป็นแฟนคลับ Brompton เขาก็ยังซื้อ
คงลักษณะไว้
ใช่แต่ว่า
อันนี้มี 2คันมี 2สี
แต่พูดตรงๆว่า Brompton เนี่ย เหยียบแสน
ก็มีดีกรี
คันหนึ่งเขามีอันนี้อยู่แล้ว
อืม
คนที่เล่นก็เล่นอยู่แล้ว
อืม
แต่บางคนก็อยากได้ราคาย่อมเยาแต่ว่าอยากได้ลักษณะการพับที่มันอเนกประสงค์แบบนี้
อ่าอ่า
แล้วก็เข็นได้เอาขึ้นรถไฟฟ้าได้เขาก็จะซื้อและทุนไม่พอไง
ครับ ก็คือถ้าเป็น Brompton ของอเมริกา
ของอังกฤษ
ของอังกฤษเนี่ยคือเกือบแสน
เกือบแสน
หรือแสนกว่าแล้วมันก็จะมี Brompton ของที่ทำมาจากประเทศจีน
บางที 2-3 แสนก็มี เขาเรียก Brompton หมวยอะไรเงี้ยโรงงานจริงๆเป็นของ
Brompton หมวย
Brompton แต่โรงงานเขาอยู่ที่จีน
อันนี้ก็จะเป็นแค่หลักหมื่นถึง
อันนั้นก็จะถูกหน่อย 3-4 หมื่น
3-4 หมื่นตัวท็อปก็น่าจะ 50,000
หลักนั้น 50,000 60,000 ใช่
แล้วก็มาอันนี้
มาก็เป็นแบรนด์ต่างๆเบเกอร์มั่งมิ้นมั่งอะไรมั่งอันนี้ก็
เป็นแบรนด์ต่างๆ
LA มั่งอะไรก็จะแล้วแต่
เอามินก็มีพับอย่างนี้ตอนนี้มีอย่างนี้
มิ้นมีแล้วมิ้นมีแล้ว
แบบนี้เลย
แบบนี้เลยแต่มิ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000อย่างเบเกอร์
โอ้
Gravity ก็มี
อ่า
เบเกอร์ Gravity ก็อยู่ประมาณ 27,000นะแต่ว่ามันก็ถูกกว่าเขาครึ่งนึงอยู่แล้ว
อ่า ครับผม อันนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีเกียร์เดี๋ยวเราไปดู Brompton ที่เป็นของหมวยหรือเป็นของอเมริกาดีกว่า
ไป
อันนี้นะจำไว้นะเป็นภาพแบบนี้นะ
อันนี้ Brompton ของหมวยก็คือของจีนนะ
หมวยของจีน
ก็คือประมาณว่ามันก็มีอยู่แล้วแม็กกับหมวยอ่ะ
แต่ได้เอกสิทธิ์มาจากก็คือโรงงานเดียวกัน
โรงงานเขาใช้ Brompton เลยเห็น Brompton
อ่ะ นะ พี่
อย่างเงี้ยบอมตัน อันนี้คือแหม่มเขาบอกว่าแหม่ม
อ่า อ่าแหม่ม
ก็คือโรงงานที่จีนเห็นไหม
อันนี้นะ อ่า
ดูมือสองนะ
อ่าอ่า
16,000
ถ้าซื้อใหม่นี่คือ40,000ตีไปสัก40,000แล้วกัน
ใช่เราดูลักษณะของดุมหรืออะไรเงี้ยนะจะเห็นไหม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเกียร์ดุมใช่ไหมพี่
ใช่เนี่ยเห็นไหม อะไหล่คืออุปกรณ์จะไม่เหมือนกัน
อ่า
ลูกบิดเห็นไหมเนี่ยตัวหมุน
ครับ
ตัวนี้เห็นไหมเนี่ยจะต่างเห็นไหมความลื่นความอะไรหลายๆอย่าง
อืม อ่า อ่าเนี่ย
นะ
เนี่ยพี่นง
เห็นไหม
อ่า
มันบางทีมันอยู่ที่อุปกรณ์และหลายๆอย่างแต่ว่า
อืม
คุณก็ต้องแลกมาด้วยเงินจำนวนเงินที่เพิ่มมากขึ้นเห็นไหมดู
อืม
ขาปั่นเห็นไหม
อ่ะก็จะมีเอกสิทธิ์เอกลักษณ์เฉพาะตัวอีก
เห็นไหมนี่
เฮ้ยแล้วอะไรอย่างงี้พับยังไงพี่มันเอามายังไง
ก็เนี่ยมันก็พับอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่หมายถึงเอาใช้งานอะ
ไม่รู้ดิ
เออช่างมันช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่าไปเล่นเขาเยอะ
เนี่ยนะ
แล้วมันก็จะมีแมม แมม
แหม่มแล้วก็หมวย
แมมแล้วก็หมวย
อันนี้คือหมวย
หมวยหมวยก็คือมาจากจีนอ่ะ
น้องจีนอ่ะหมวย
อ่าน้องจีน
ถ้าแหม่มก็ของอังกฤษแท้
อันนี้ปะไม่ใช่อันนี้หมวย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 เหมือนกัน
อันนี้หมวยเหมือนกันแต่แหม่มส่วนใหญ่นะคือถ้าคนเล่นบอลตันเขาก็จะ
เก็บไปหมดเลย
เก็บไปหมดเรียบร้อยคือไม่ใช่พี่แลนเก็บนะคือคนเขาเห็นเขาเก็บหมดเขาขอดเข้ามา4
เออ
คัน เนี่ย
หมดละ
รู้ไหม40,000
คันหนึ่งนะ40,000
ก็หมดนะ
อืม
สายนี้เขาเก็บอยู่แล้วอันนี้หมวยเนี่ยก็คือว่าราคาย่อมเยา
อ่า หมวย ไม่แล้วหมวยนี่เขาจะเก็บไหมจะเป็นของพรีเมียมไหม
ฮะ
จะถึงขนาดนั้นไหม
ก็แล้วแต่สเปคกันแล้วแต่อะไรเงี้ย แต่เขาใช้อังกฤษนะเห็นไหม เหมือนกัน
อ่า อ่าฮะ ไอ้ยา
เนี่ยก็คือจุดพับจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าบอมตันแท้ๆเขาจะเป็นเกียร์ดุม
เออ ก็จะเป็นเกียร์ดุม
บางคันนะถ้าเกิดสเปคดีๆนะคือเกียร์ดุม3บวกกับข้างนอกอีก2 รวมเป็น2
ครับ
3 6 speed เลย
ครับ อืม
คูณเข้าไปเพราะว่ามีเฟืองอีก2 เกียร์ดุมอีก3
อืม อืม อืม
ไม่ใช่5นะ6
หก
มันใช้คูณก็เหมือนเสือหมอบที่มันมีหน้ากับหลัง
ครับ
ข้างหลัง8ข้างหน้า 2ทำไปเป็น16
ครับ
speed
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอา2มาบวก8เป็น10นะ
ครับ
ลักษณะเพราะว่าการทดมันต้องคูณเข้าไป
อ๋อ ครับ
การทดแรง
อืม
เนี่ยจะเป็นอย่างนี้
แต่ดูแล้วพับมาเหมือนกันเลยนะ
ฮะ คล้ายกัน แต่ว่าเหมือนกัน
เอาเราใช้คำว่าคล้ายดีกว่า
ดูตัวถังก็รู้อันนี้เป็นโคโม
อ่า
อย่างดีเลยนะโคโมอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมจะใหญ่หน่อย
อ่า
ฮะ
เออ
จริงๆโคโมมันจะให้
เอ้าจริงๆแล้วโพโมนี่วัสดุแพงกว่าเหรอ
แล้วแต่เกรดแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเทียบในรุ่นต่อรุ่นเนี่ยโคโมแพงก
อ๋อ
ว่าอลู ก็มีเหล็กถูกสุด
อ่า
อลูก็ขยับขึ้นมาคราวนี้มันมีท็อปอลูอีกท็อปอลูอาจจะแพงกว่าโคโมก็มี
อ่าอ่าแล้วก็โพโม อ่าเข้ามาดู อ่าครับ
อลูเบอร์ดีๆแต่ถ้าเกิดปกติสเปคทั่วไปอ่ะโคโมจะสูงกว่าอลู
อืม อืม อืม
แล้วเสร็จปุ๊บก็จะเป็นคาร์บอน
อืม แต่
แล้วก็ไทเทเนียม
ในรถพับนี่ไม่มีอยู่แล้วคาร์บอน
คาร์บอนมันพับไม่ได้เพราะคาร์บอนมันจะแตกเขาไม่นิยมมาทำรถพับ
เพราะว่ามันจะเปราะบางเหรอพี่ อ๋อ แต่คาร์บอนมันแข็งแรงไม่ใช่เหรอพี่ไม่นั้นเขาคงไม่เอามาทำพวก
ไม่คือเขาจะหล่อมาเป็นชิ้นเดียว
เฟรมอย่างเงี้ย อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาพับไม่ได้ถ้าพับแล้วการพับบ่อยๆมันอาจจะทำให้ความบอบบางมันอาจจะทำให้ความแข็งแรงมันลดลง
ความเปราะบางของงั้นๆเนาะ อืม
มันอันตรายเรื่องอย่างไทเทเนียมนะ
อืม เนี่ยนะ
อันนั้นแหละไทเทเนียมสุดยอดของเฟรม
เนี่ยนะ
ไทเทเนียม
ไทเทเนียมเดี๋ยวก่อนไทเทเนียมจริงๆแล้วมันต้องเบาใช่ไหม
ใช่เบาแข็งแรง
โอ้โห โอ
เบาแข็งแรง
้ย โอ้ย
เนี่ยเขาเรียกว่าไทเทเนียม
โอ้ย
เห็นป่ะ
โอ้ย
เป็นสุดยอดของเฟรมแล้วถ้าเกิดเป็นไทเทเนียมอ่ะ
คือผมไม่ได้คิดว่าเบาขนาดนี้ไม่ได้คิดว่าเบาขนาดนี้
เห็นไหมแล้วก็เห็นไหมเขาสามารถทำเป็นรถพับได้แข็งแรงเบาแต่ถ้าเป็นคาร์บอนมันเบาอย่างเดียวแต่มันไม่แข็งแรง
อืม อ๋อ
เนี่ยพลาสติกไทเทเนียม ไทเทเขาเรียกไทเท
โอ้ย โอ้ย
นะ นี่คันหลายหมื่นนะ นี่ไม่ติดป้ายเลย <laughs> เล็กๆเนี่ย
หรอ
เนาะ
โอ้ย
นะ
ไม่ตอนแรกคิดว่ามันเข้าใจว่าเบาแต่แบบไม่รู้ว่ามัน
ขนาดนี้ใช่ไหม
เออเราก็จับจักรยาน
มิ้นผม เทียบที่อื่นเลยไหม
ของพี่โหน่งเท่าไหร่นะมิ้นก็9 กิโล
7 โล
7 โลผมว่าคันนี้น่าสัก
อันนี้ไทเทใช่ไหมพี่ ไทเทแต่ว่าขายไปแล้วตัวนี้
ขายไปแล้วโอเค
น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยพี่หูเบามาก
ประมาณ6 โลกว่าน่าจะ6กว่าๆนะ
6 โล อันนี้กี่บาทอะพี่ขายไปแล้วเนี่ยอยากรู้
ขายไป 28,500
28,000นะผมก็มีคนเอาแล้ว
จบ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 นะโอเค
มันเป็นตัวตะเกียบไทเทด้วย ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็10,000 กว่าบาท
มาคันเดียวนะเพิ่งมาเห็นคันเดียวเนาะ
อ๋อ ครับ
จริงๆมันมาหลายคันนะมาหลายรอบแล้วแต่ว่าก็ขาย
อะไรครับ ทำคันเรื่อยๆเมื่อก่อนหน้านี้ก็
ไทเท